สวัสดีครับวันนี้ก็อยาก อิคคิว Family Fun อีกแล้ว แล้ววันนี้ผมเนี่ยมากับพี่ภูมินั่นเองนะคะ มากับไฟแล้วมากับไฟแล้วมากับไฟแล้ว
君の虜になってしまえばきっと。
วันนี้นะทุกคนก็คือวันนี้เป็น
เรามางานลอยกระทง
ใช่คือวันนี้เป็นวันลอยกระทงแล้วที่หมู่บ้านเราเนี่ยจัดงานลอยกระทงใช่ไหม
จัดงาน ใช่
ใช่ก็คือเนี่ยเราก็เลยจะมาพาทัวร์บรรยากาศงานลอยกระทงว่าเฮ้ยเขามีของอะไรขายมั่งเขามีอะไรมั่งแต่ว่าคือของขายน่าจะเยอะแน่นอนเพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งในคนขายเหมือนกันนะครับทุกคน
โอ้นี่เรามาตั้งร้านขายด้วยเหรอวันนี้
ใช่
ใช่ครับ
นี่ถ้าใครกดติดตามช่อง EQ เลบอนนี่ลดให้ 30% เลย
เขาจะมาซื้อได้ไงล่ะ
อ๋อเหรอ
โอเค
ก็คือเป็นบรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นก็คือเขาไม่ให้คนในหมู่บ้านเนี่ยออกไปไหนครับก็คือไม่อยากให้ใครออกไปไหนก็คือเขาเลยมาตั้งตรงสนามเด็กเล่น
จัดงานเล็กๆ
ใช่ใช่ บอกเลยว่า
งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าไหม
ได้ครับแต่ก่อนอื่นช่วงนี้โควิดร้องใส่แมสถ้าเราพบคน
ได้ครับ
ก็คือเขาก็จะตั้งร้านขายกันตรงสนามบาสนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน
แล้วก็เพลงด้วย
แล้วก็เพลง ถ้าคือเรามา
แต่งตัวอะไรมาครับเนี่ย
นี่เป็นชุดไทย
ชุดไทยแล้วเนี่ย
ชุดมันครับ
ชุดนอน
ชุดนอนเรียกพร้อมนอน
ไม่ใช่ชุดนอน
<laughs>
โอเคไปเดินแนะนำที่มีอะไรมั่ง
ชุดอยู่บ้าน เดี๋ยวเดินไปดูกันว่าจะมีอะไรมั่งตรงนู้นเขาจะมีให้เวลาเราไปลอยกระทงครับอยู่นู่น
อ๋ออยู่นู่นนะเป็นที่ลอยกระทง
ใช่ แล้วก็ตรงนี้มาดู สวัสดีครับ อันนี้นะทุกคนก็จะเป็นตรงที่เขาเนี่ยจะให้เรามาเขียนตรงใช่ ตรงทะเบียนการลอยกระทงนั่นเอง
มีไอติมแจกฟรีนะครับคิว
ก็คือนี้เขาจะแจกฟรีนะทุกคนก็คือ
แจกอะไรครับ
แจกไออันนี้ใช่
อ๋อแจกกระทงกับแจกไอติมอะครับ
ฮะ
ใช่ครับ
โอเคครับ
ใช่
เอารสอะไรลูก นี่ตามนี้เลย
เอาอะไรดีอะเฮ้ย
นี่เขาจะมีกระทงแจกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขาจะมีกัน
แล้วก็ ในกระทงมีกลิ่นต่างๆด้วย
ใช่มันหอมมาก
ดมแล้วเหรอ
ไม่เพราะว่าเขาบอกแล้วผมก็เคยดมแล้วด้วย
ดมดูสิครับ
กุหลาบ มะลิ
อันนี้กล้วยไม้
กล้วยไม้
โอเคครับวันนี้พี่เขาก็มีกระทงแจกให้เด็กๆแล้วก็ให้คนมาร่วมงานเราไปยัง
ใช่ ฮะ เอาไปแล้วนี่
กระทง อ๋อโอเค โอเคครับขอบคุณครับ
ของครับ
ไป
ไปฮะเดี๋ยวเราไปกัน
ในงานก็นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆสนามบาส ก็จะมีร้านขายของที่แบบคนในหมู่บ้านเอามาขายสนุกสนุกใช่ไหมคิว
ใช่ครับ
โอเค แล้วไม่มีไอติมให้ตากล้องเลยครับเนี่ย
นี่
ทำไมกินคนละอันเลยวันเอารสอะไรมา รสอะไรมาครับ
สตรอเบอรี่ครับ
ตามพลอยไหม
สตรอเบอรี่ดูพลอยรสอะไรมาคะ ทุเรียนพี่ว่า
ทุเรียนเพราะว่าคือชอบกินทุเรียน
นี่รสเผือก
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่อะไรสีนั้นเอาเหรอ
สตรอเบอรี่ครับ
อ๋อสตรอเบอรี่
เฮ้ยคู่
เดินมาก็จะเจอร้าน ขายของนะครับ
นี่ครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นร้านอิคคิวเลบรอนนะครับนี่ก็จะมีแม่แนนกับอาหญิงเป็นคนขายนะ
ไฟเย็น
ใช่อันนี้บอกเลยว่านี่
มีอะไรขายมั่งครับพี่
ก็คือร้านเราเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าน้ำตาลปี๊บนะครับแล้วก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะแม่
ทองม้วน
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นทองม้วนส่วนอันนี้
แล้วก็มีไฟเย็นครับ
ใช่ครับไฟเย็นแล้วก็
สายไหม
สายไหมกับอันนี้ขนมถั่วแล้วก็อันนี้เยลลี่แล้วก็จะมีสาหร่ายแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ
มันเมโล
ใช่มันเมโล่แล้วก็
ขนมเพียบเลยครับเนี่ย
ใช่ครับ
สองสาม
แล้วก็มีช็อกโกแลตด้วย
โอเค
นี่แล้วก็จะมีขนมต่างๆนะครับแล้ว
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นนี่ส้มโอ
เป่ามาถึงยายก็ไปส่ง
อันนี้คือร้านของน้องคิวนี่น้องคิวนะสวัสดีครับอ๋อแล้วก็มีนี่มีลูกโป่งไฟด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
เหลือลูกสุดท้ายเหรอครับ
มาค่ะขายเยอะแยะเลย
อ๋อมีอีกไหม
มีอีกค่ะ
โอเคครับ
แล้วก็มีส้มโอแบบปอกแล้วด้วยใช่
โอ้ ใช่นี่โหน่ากินเลย
อ๋อมีแบบปอกแล้ว
ยังไม่ได้ปอกกับปอกแล้ว
โอเค
เดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปกัน สวัสดีครับ อันนี้ขายอะไรเหรอครับ อ๋อ ร้านนี้ก็จะเป็นการขายขนมไทยใช่ไหมพี่ภูมิ
ใช่ครับ
นี่ขนมไทยใช่ไหมครับ
ตอนนี้จะหมดแล้วเพราะว่าร้านเขาขายดีมาก ร้านต่อไป
ต่อไปคนแน่นมากเลยครับ
ใช่ ครับคือขายกระเทียมก็มีเป็น
ขายกระเทียม
กระเทียมที่แบบไปทำใส่น้ำพริกใส่อะไรกินกับข้าว
ใช่ บอกเลยอร่อยมากดีไม่กระเทียมที่ปลาแล้วมันดังปังปังปังไง
ทำประทัดอะเหรอ
ใช่
อ๋อโอเคซื้อมายัง
ยังซื้อมาแล้วแต่
ซื้อมาแล้ว
เล่นไปหมดแล้ว6ถุง
เยอะ
อันละ5 บาท
กระเทียมหมดแล้วนะ
อ่ะ
หมดแล้ว
โอ้โหอุตส่าห์เตรียมเงิน
ที่มีคนเหมาหมดจะซื้ออย่างอื่นก็ได้นะมีของเล่นอย่างอื่น
มีอะไรมั่งครับผม
ก็มี
อยู่ใกล้ๆน้องครับ
นาฬิกาเยลลี่
วางไว้เนี่ยเดี๋ยวก็เมาเดี๋ยวก็เลิกแล้วเดี๋ยวก็
ไหนอ่ะอ๋อขายอะไรกี่บาทครับ
5 บาท
5 บาท รู้แล้วเอาอะไร
ใครขายอันนี้ ใครขายอันนี้น่าจะเป็นคนนั้นที่บอกอันนี้ค่ะอันนี้นาฬิกาที่หนูบอกอันละ5 บาท
5 บาทใช่ไหม อันนี้หนึ่งพี่มาว่า
ไม่เป็นไร
นี่ครับนาฬิกานี้5 บาท
ขอ
ไม่ต้องทอนเอาอีกอันหนึ่ง
โอเคครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆให้เด็กได้มาซื้อของขายของกันใช่ไหมครับ นี่เก่งจังเลยนี่ขายของด้วยชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อใบไม้ค่ะ
ชื่อน้องใบไม้โอเคเก่งมากครับไปร้านต่อไปเด็กๆ
ครับร้านต่อไป อันนี้เป็นร้านขาย
ขายไก่
ไก่ทอด อันนี้ก็จะเป็นร้านขายไก่ทอดนะครับทุกคนนี่ก็คือคนก็แน่นเหมือนกันเพราะผมก็เพราะไก่กลิ่นหอมมาก
กลิ่นน่ากินมากเลย
กลิ่นน่ากินมาก
นี่พี่ภูมินี่จะห่วงแต่ของกินอย่างเดียวเลยใช่ไหม
<laughs>
หิวด้วย
โอเคเดี๋ยวไปดูร้านต่อไปกัน
นี่ก็เป็นร้านไก่ทอด
ใช่เป็นร้านไก่ทอดแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายน้ำนะครับ ใช่แล้วก็จะมีกับข้าวด้วย
ยำต่าง
ใช่อุ้ยโอ้โหน่ากิน
ๆยำวุ้นเส้น
อ๋อ
อยากกินเหรอ
ใช่เดี๋ยวค่อยมาซื้อก็แล้วกัน สวัสดีครับ อันนี้ขายอะไรเหรอครับ
ไส้ปู
อ๋อ อะไรกี่บาทเหรอครับ
อันนี้60 บาทนี่50 บาทนี่100ค่ะขนมชั้น20ค่ะ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมขอไปเอาเงินก่อน
นี่ก็เป็นบรรยากาศเนี่ยที่สนามบาสที่เรามาเล่นบ่อยๆ เขาก็มาจัดงานตรงนี้ปกติจะจัดไฟจัดอะไรสวยกว่านี้ครับเพราะว่า อันนี้ก็ลด เว้นระยะห่างช่วงโควิดก็อาจจะแบบ ไม่ได้เยอะมากนะครับ
อันนี้50ใช่ไหมครับ
นี่ครับ
นี่ครับได้แล้ว
โอเค อ๋อนี่เป็นบาร์บีคิวครับพี่คิว
ใช่อุ้ยบาร์บีคิว
โอเค
บาร์บีคิวแท่งละกี่บาทครับ
แท่งเรียกเป็นแท่งเลย
10 บาทกับ15 บาท
อ๋อ
เอาไหมอยากกินกัน
โอเค
อยากกินเหมือนกันเลย
โอเคครับเดี๋ยวไปดูร้านต่อไปกันป่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ลูกชิ้นอะไรกี่บาทครับ
ไม้ละ6ครับ
6
ไม้ละ6
แท่งละ6
เรียกเป็นไอติมแท่งละ6
ใช่ครับ เอาห้าไม้ครับเดี๋ยวมานะครับ ก็คือนี่ตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับแต่ทุกคนครับนี่จะบอกอะไรให้ครับร้าน อิคคิว เลบรอนครับเรามีโปรโมชั่นมาดูนี่ ถ้ามีจับฉลากก็คือเราจะ
จับฉลากยังไง
เราจะเขียนแผ่นป้าย
มีฉลาก ใช่ให้คนเลือกว่าเขาเนี่ยจับได้เบอร์อะไร
ชื่ออะไรครับ
ปอนครับ
น้องปอนนี่ วันนี้ร้าน EQ เขามีโปรโมชั่นยังไงนะ
โปรโมชั่นก็คือนี่
สุ่มฟรี
ให้ สุ่มจับฉลากได้เบอร์อะไรก็เอาขนมอันนั้นไปเลย
เอาไปเลย
เสียตังค์ไหม
ไม่เสียตังค์
โอเคให้พี่ปอนเป็นคนแรกเลยอ่ะปอนไป
สายไหมนั่นแหละ
สี่
สี่
อันไหนสายไหม
เฮ้ย สายไหมสุดยอด
สายไหมอะ
ได้สายไหมครับ
โอเคได้สายใหม่ครับพี่ปอนโอเค ไปแล้ว
เฮ้ยคนแรกก็ดวงดีเลยอ่ะ
ทำไมมันก็ต้องได้ทุกอัน
สายไหมคือของที่
อ๋อเหรอ
แพงสุด
อ๋อสายใหม่แพงสุดเหรอครับ
มันอร่อยสุดด้วยแล้ว
ใช่
เยอะสุดเนี่ยครับมีผู้ร่วมสมาชิกมาอีกแล้ว อันนี้ก็คือจะเป็นน้องๆที่จะมาจับฉลากกับเรานะครับก็จะมีผู้ร่วมเยอะมาก โอ้จับฉลากไหมครับ
ฉลาก ฉลากครับ
โอเค อ่ะสุ่มเลย
A few moments later.
โอเคครับนี่ก็ ลูกโป่งสวยมากครับ ในงานก็จะมีลูกโป่ง เปิดปุ๊บ โอเคสวยมากครับ เด็กๆเล่นไฟเย็นต้องระวังนะครับไม่เอามาใกล้หน้านะครับโอเค
Yes, Daddy. นี่ค่ะ
อาเลบอน
อะไรบอล
ไฟเย็นของน้องคิว แล้วทำไมต้องจุดพร้อมกับน้องพลอยด้วยล่ะ ไหนดูที่บอลดูดิ นี่ไฟเย็นของเลบอน
พี่ได้แล้ว
ไปยืนใกล้ๆกันนะ โอเค
จากหัวไฟ แล้วกี่
โอเคครับตอนนี้เราก็ได้กระทงมาแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่
ค่ะ
อันนี้ก็คือกระทงที่หมู่บ้านแจกก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร
มะพร้าวไอ้กะลา
คือเขาเรียกว่า
มะพร้าว
ไม่ทำลายธรรมชาติใช่ไหมเป็นกะลามาแจกข้างในก็เป็นเทียนหอม
กลิ่นต่างๆ
กินยังไง
ใช่กลิ่นหอม
สีเขียวก็เป็นกลิ่นตะไคร้ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปจุดกันไป
ไหน
นี่ก็ได้แล้วนะครับ โอเคนี่ของพ่อกอล์ฟได้แล้ว
นี่ลุงต้องจุดธูปก่อน
สาธุ
ไม่มีไฟก็ขอพรได้
สาธุ
อันนี้เราอธิษฐานขอให้ ความทุกข์ปราศจากความทุกข์สิ่งไม่ดีก็จะลอยไปกับแม่น้ำ ที่เหลือก็จะได้แต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงนะครับ
โอเค ขอให้ช่องเรา1 ล้านซับ ขอให้ตาหายเร็วๆ
เรามีความสุข แล้วก็ขอให้ ยอดเราถึง1 ล้านไปเลย
โอเค ไปแล้วขอให้เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้มีความสุขทุกคนครับไป
ครับขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกคน
ไม่กิน
อายุมั่นขวัญยืนเลินนั่งทุก
ไปบ้านไป
อ้าวไปควักน้ำใส่ดับเลยทีเดียว
ของพี่เป็นมังกร
โอเคครับตอนนี้เราก็ลอยกระทงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ก็คือวันนี้เนี่ยผมก็สนุกมากเลยเพราะวันลอยกระทงก็คือ
ได้มาเล่นกับเพื่อน
ใช่แล้วก็ได้ทำกิจกรรมได้ขายของได้อะไรด้วยใช่ก็คือถ้าใครชอบคลิปนี้ครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้กับอิคคิว เลบรอนถึง500,000 sub ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย